แบบฝึกหัดที่ 2.2 นะคะ อันนี้เขาให้ทำอะไร ให้เขียนเศษส่วนต่อไปเนี้ย ให้เป็นเศษส่วนที่มีส่วนเป็น 10 เป็นร้อย หรือว่าเป็นพันนะคะ เราสามารถทำให้มันเป็น 10 เป็นร้อย หรือเป็นพันได้ยังไง อย่างเช่น เศษ3ส่วน5 3ส่วน5 ทำส่วน5เป็นส่วน10ได้ไหม 5 เอา 2 ไปคูณใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาเราเอาตัวไปคูณเนี่ย เราก็จะต้องคูณทั้งเศษและส่วน 3คูณ2เป็น 6 5คูณ2เป็น 10เพราะฉะนั้น 3ส่วน5 เราทำให้มีส่วนเป็น 10 ได้ละ ได้6ส่วน10แล้วถ้าทำให้เป็นส่วนร้อยล่ะ 5คูณอะไรแล้วได้100 5คูณอะไรคะ 5คูณ 20 เมื่อตัวส่วนคูณ 20 เพราะฉะนั้นตัวเศษก็คูณ 20 ด้วยนะคะ 3คูณ 20 ก็จะได้ 3 2 6 ก็เป็น 60 ส่วน 100และส่วนพันล่ะ ส่วนพัน เอาอะไรไปคูณ ส่วนพันอะไรไปคูณ 5 อะไรได้ 1,000 นะ 5 ก็คูณด้วย 200 5 2 10 0 อีก 2 ตัวนะคะ 3 2 6 ก็เป็น 600ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ <coughs> พอมาข้อ 2 ข้อ 2 เนี่ยมันมีส่วนเป็น 10 อยู่แล้วนะคะ มีส่วนเป็น 10 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทำให้มันเป็น 10 เราก็จะทำให้มันเป็น100กับเป็นพันเลยแล้ว 10 คูณอะไรนะ ได้ 100 10 ก็ต้องคูณด้วย 10 ใช่ไหมคะ อย่าลืมเวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วน 2 คูณ 10 ได้ 20 10 คูณ 10 เป็น 100แล้ว 10 คูณอะไรได้ 1,000 10 ก็ต้องคูณ 100 คูณทั้งเศษและส่วน 2 คูณ 100 ก็จะกลายเป็น 200 ส่วน 1,000 นะคะหนูก็คิดไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะอ้าว ต่อมาข้อ2นะคะ ข้อ2ให้เขียนจำนวนต่อไปเนี้ยให้อยู่ในรูปของทศนิยม เนี่ยมันจะเป็นทศนิยมได้ ก็ต่อเมื่อเราทำให้มันเป็น อยู่ในรูปของส่วน10ส่วน100นะคะ หรือว่าส่วนพัน หนูมาดูก่อนข้อ1เดี๋ยวครูทำข้อ1ให้ดูนะคะว่าทำยังไง16ส่วน5เราก็หาตัวมาคูณ16ส่วน5 5คูณอะไรนะให้เป็นมีส่วนเป็น10เป็น100หรือเป็นพัน5คูณอะไรคะ5คูณ2เพราะฉะนั้น16ก็ คูณ2ด้วย16 2 32 5 2 10เมื่อมันมีส่วนเป็น10แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราตอบได้เลย ถ้าจำนวนใดก็แล้วแต่มีส่วนเป็น10มันคือทศนิยม1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 3.2 นะคะ ตอบ 3.2 ข้อ2ทำเหมือนกันมีส่วนเป็น10นะคะ มาดูข้อ3ข้อ3มันเป็น25เพราะฉะนั้นเราจะทำ25เป็น10ได้ไหมไม่ได้นะคะเราก็ทำให้มันเป็น100เอ๊ะ25ทำให้เป็น100ได้ไหมมีอะไรนะที่คูณ25แล้วได้100 12ส่วน25 25คูณอะไรคะ25คูณ412ก็คูณ4ด้วย12 4 48 25 4 100จำนวนใดก็แล้วแต่ที่มีส่วนเป็น100จะตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งรู้ได้ไงครูว่ามี2ตำแหน่งเพราะว่า100มี0 2ตัวนะคะก็เลยตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง เรามีเลขอะไรอยู่เรามี48อยู่